ตลาดชุมชนช่อระกา 210 ปีวิถีเดิมๆนะซึ่งชุมชนช่อระกานี้เป็นชุมชนดั้งเดิม ชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดชัยภูมินะครับนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดชัยภูมิด้วยนะครับนะซึ่งก็นะเหตุที่เกิดตลาดชุมชนขึ้นก็เนื่องจากว่านะ ชุมชนแห่งนี้อาชีพหลักเป็นเกษตรกรรมนะครับแล้วก็มี แปลงปลูกผักอินทรีย์จำนวนมากนะครับแล้วก็มีงานหัตถกรรมนะ พื้นบ้านนะงานผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับด้านวิถีข้าวนะครับนะยังคงทำ นาแบบเกษตรธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์อยู่นะแล้วก็ชาวบ้านก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อจะเป็นนะ ให้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าของชุมชนนะครับนะอีกอย่างหนึ่งก็นอกจากเป็นแหล่ง จำหน่ายสินค้าของชุมชนแล้วนะตลาดแห่งนี้ก็ยังจะแตกต่างจากตลาดอื่นๆคือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เนาะถ่ายทอดภูมิปัญญาของท้องถิ่นในแต่ละเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะก็จะมีวิชาต่างๆนะครับนะที่เปิดสอนให้กับลูกหลานเราหรือว่าให้กับผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะนะครับนะมีการวาดภาพปั้นดินหรือการแกะสลักนะครับนะแล้วก็งานหัตถกรรมที่จักสานต่างๆนะครับที่ชุมชนเรา ยังคงทำอยู่นะหรือว่างานเกี่ยวกับผ้านะครับนะย้อมสีธรรมชาตินะเกี่ยวกับผ้าอย่างนี้นะครับนะก็แล้วก็หรือว่า <coughs> งานแปรรูปอาหารนะครับหมายถึงว่าแปรรูปอาหารท้องถิ่นพื้นถิ่นเนาะเมนูต่างๆน่าจะเป็นหม่ำไส้กรอกหรือว่าเป็นส้มผักนะครับเพื่อสุขภาพเงี้ยฮะเพื่อฟื้นฟู สุขภาพของผู้สูงอายุที่บ้านก็ดีหรือว่า ในการปรับธาตุทั้ง4ให้เกิดความสมดุลก็ดีนะนอกจากนี้ชุมชนเรายังทำเรื่อง สมุนไพรนะครับพื้นบ้านนะครับก็มีหมอพื้นบ้านหมอแพทย์แผนไทยมีตำรับยามากมายแล้วก็เราก็จะมีการแบ่งปันนะตำรับยาเหล่านี้แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะในวิถีชุมชนเราด้วยครับ กิจกรรมหลักๆนอกจากเป็น แหล่ง ซื้อขายสินค้าชุมชนแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นแหล่งฝึกอาชีพด้วยนะครับ ฝึกอาชีพให้กับ พี่น้องชุมชนเราแล้วก็ให้กับพี่น้องที่สนใจงานด้านการฝึกอาชีพเหมือนที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าวัดดาวเรืองเราเนี่ยทำเรื่อง <coughs> ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนาะเพราะนั้นก็จะมีคอร์สนะครับฝึกอาชีพนะคือหมายถึงว่าถ้าคุณสนใจงานแกะสลักนี่ก็จะมี วิทยากรมีอาจารย์มาสอนด้านแกะสลักจนสามารถประกอบอาชีพได้นะครับนอกจากนี้เราก็ยังส่งเสริมด้านการตลาดด้วยนะหมายถึงว่างานศิลปะที่เราสร้างสรรค์ขึ้นอาจจะเป็นงานแกะก็ดีงานปั้นก็ดีหรือว่างานวาดภาพก็ดี งานเหล่านี้เราก็จะมีการส่งเสริมด้านการตลาดมันมีที่จัดจำหน่ายแล้วก็ คล้ายๆกับว่าเมื่อรวมกลุ่มกันได้นี้ก็จะเป็นคราฟคนรุ่นใหม่นะครับมีเด็กๆนะแล้วก็มีคนหนุ่มสาวนะแล้วก็ประชาชนทั่วไปร่วมกันสร้างงานคราฟให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์นะครับนะ แดดร่มลมตกนะ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับนะก็พี่น้องสามารถที่จะพาลูกหลานมาร่วมกิจกรรมได้นะซึ่งถ้ามีเวิร์กช็อปเราก็จะประกาศไปตามเพจนะ ของจังหวัดเรานะครับแล้วก็เพจของตลาดด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ